ก็สำหรับเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เนาะครับ ผมก็เป๋นกุนซือคนตี้สองเนาะ รองมาจากท่านเซอร์เนาะครับ ตี้มาคุมทีมนัดแรก แล้วก็ชนะเกมดาร์บี้แมตช์ อันนี้ก็ฮู้สึกดีใจ๋ขนาด แต่ว่าผมก็ได้บอกป้อแม่ปี้น้องไปแล้วเนาะ ว่าทีมแมนซิตี้นั้นบ่ได้อยู่ในสายต๋าของผม เพราะว่าผมฮู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผลลัพธ์ว่าเฮาต้องชนะ เหมือนตี้เขาว่าไอ้ไขหัวทีหลังดังกว่า มันก็ครับ เขาออกนำไปก่อน แต่ว่าเฮาก็แซงแล้วก็ชนะไปเลยก็นะครับ มันก็เข้าง่ายๆ นะครับ บุยเข้าไปกำเดียวนะ มันก็ 2-1 ก็คนก็ไปตี๋เป๋นเลขเป๋นหยังก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้ขัดศรัทธาหยังนะครับ ก็เหมือนตี้ผมว่านะครับ คือก่อนหน้านี้ตี้ผมจะมาคุมแมนยูนั้น ผมก็คุมสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อน มันก็ครับ แล้วก็ชนะแมนซิตี้ในบ้านเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ 4 แก่น พอมาป๊าแมนยูผมกำในนัดดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์ ตี้ผมมาคุมทีมแมนยูนั้น เพราะฉะนั้นผมก็บ่ได้กั๋วหยัง อันนี้ผมก็เฝ้ารอวันตี้ว่าจะเจอลิเวอร์นะครับ วันแดงเดือดอยู่นะครับ ก็ได้กิ๋นลาบเป็ดนี่เนาะ ถ้าอู้ซื่อๆ นะ ก็ใค่อยากลาบเป็ดมาเมินละนะครับ สำหรับต๋ามหลักโภชนาการตี้ชนะแมนซิตี้มานั้น ผมก็ได้ปั๋นสตางค์หื้อกับนักเตะคนละ 200 นะครับ ก็คือหื้อไปซื้อหยังกิ๋นเต็มตี้เลยนะครับ เพราะว่าปกติเฮาจะเลี้ยงซ่าเลี้ยงลาบอย่างเงี้ย กำนี้เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็เลยว่าเอาสตางค์หื้อนักเตะคนละ 200 ไปซื้อกำกิ๋นสุกหรือว่าอะหยังก็แล้วแต่นะครับ ใค่อยากหยังก็ซื้อกิ๋นนี่เต๊อะ มันก็ครับ อันนี้ผมบ่ได้อู้โม้อู้คุยนะครับ บางคนอาจจะ มันหยังมาโม้มาคุยหยังปะล่ำ คือป้อแม่ปี้น้องต้องกึ๊ดไว้อย่างนะครับ ว่าคนทั่วโลกนี้มีเป๋น 7-8 พันล้านคนนะครับ แล้วผมคือคนตี้ถูกเลือกนะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ตี้มาเป๋นกุนซือแมนยู เพราะฉะนั้นผมบ่ใจ้คนบ่โลกโคแคะกะโหลกกะลานะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ตี้ถูกเลือก ผมบ่ได้เลือกนะครับ แต่ผมถูกแมนยูเลือกหื้อมาคุม ด้วยสาเหตุหยังครับ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เพราะว่าผมเน็ตไงครับ แม่นก่อครับ เพราะฉะนั้นคนอู้ความจริงเรื่องแต๊ บ่ใจ้คนโม้ คนขี้ลมนะครับ บางคนว่า มันขายเห็ดลมจะนั้นจะนี่ บ่ใจ้ ป้อแม่ปี้น้องจะไปกึ๊ดจะนั้น บ่ใจ้ เพราะว่าผมเน็ตนะครับ แล้วก็สำหรับคืนนี้เกมตี๋ 3 ตี้เฮาจะออกไปเยือนสเปอร์ในกระถ้วยบ้านเฮาเนาะครับเนาะ คาราบาวคัพ อันนี้ผมก็บอกนักเตะว่าชิวๆ เลยนะครับ เพราะว่าคือบางคนบอกว่าเป๋น 10 เกมตี้ฮาฤโหดอย่างผม ผมผ่อแล้วมันจะเกมยากเลยนะครับ ด้วยความเน็ตของผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยบ่กั๋วนะครับ ก็คือผมบอกไว้ละ ก็สร้างอินสปิเรชัน แรงบันดาลใจ๋นักเตะว่า วันพูกถ้าชนะสเปอร์ก็วันพูกเฮาจะลาบไก่กั๋นนะครับ ก็คือจะกิ๋นลาบไก่พ่อง เพราะว่าไอ้ซ่าจิ๊นงัวก้าลาบจิ๊นงัวเนี่ยมันก้ายละ อันนี้เฮาจะกิ๋นไก่พ่อง เพราะว่าฉายาสเปอร์มันเป๋นไก่เดือยทองว่ะ แม่นก่อครับ เพราะฉะนั้นวันพูกก็เรียบร้อย หายตึงเดือยตึงไก่นะครับ เฮาก็จะมาลาบ ลาบเมียงๆ หม้อๆ เหนียวตุ้ยๆ เนาะ ก็ฝากป้อแม่ปี้น้องเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะครับ สำหรับคืนนี้ตี๋ 3 ก่อนจะเถิงตี๋ 3 นั้น ป้อแม่ปี้น้องก็ไปกรีดยางก้าเผาข้าวหลามหยังรอก็ได้นะครับ แล้วก็ตี๋ 3 ก็มาลุ้นผลกั๋น หรือบ่อั้นก็ตื่นเจ๊ามานะครับ ก็คือว่าเวรี่กู๊ดแน่นอนนะครับ ผลสกอร์ คือชั่วโมงนี้ผมบ่กั๋วใผละ คือผมเป๋นคนใจ๋ใหญ่ มุทะลุ แล้วก็กึ๊ดฝันอะหยังตี้เยียะ แล้วก็ต้องเยียะหื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาแถลงข่าวมาอู้กั๋น บ่ใจ้มาโม้มาขี้ลมหยังนะ ป้อแม่ปี้น้อง FC ผีแดงก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยเน่อครับเน่อ คืนนี้ก็ไปโละซื้อจิ๊น เพราะว่าดึกเนาะ เพราะว่ามันเตะตี๋ 3 นี่ก็ไป ซื้อจิ๊นหยังมาซา ซาดึกรอก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็พูกเมื่อเจ๊าก็ผลสกอร์ว่าเฮาชนะสเปอร์ แล้วก็นั่นก็เมื่อวันก็ลาบไก่นะครับผม ครับ อั้นเต้าอี้ก่อนนะครับเด้อ ครับผม ครับ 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 สวัสดีครับผม ครับ ครับ ปะกั๋นเด้อ ครับ ครับผม